มานั่งทั้งพี่เป็นหยังใกล้ๆเคียน
ใส่ย่างใกล้ๆแค่นติพ่อขออนุญาตด้วยครับพ่อครับ
พ่อใหญ่มาพี่
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> อีพ่ออีแม่ <laughs> โลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อย บกคงที่เสมอไป ธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนไปตามเรื่อง คอนคอนไก่คอนคอนไก่มันหมุนไปตามว่าธรรมชาติทรงให้ย่อมมีมือนี่พบกันพ่อแม่เอ้ย รัตนสินนี้จากทาง จนกลัวสิลืมหลงจนบ่มองเห็นทางวางสิคืนนิยามทาน บุญสมภารยังอยู่สู้เติมนี่เสริมแต่ง บอนเขินขาดแห่งคือซิ่วกุ้งดอกหางบึงพ่อแม่เอ้ย หัวใจท่านยังลึกซึ้ง ยังเป็นห่วงทางคณะขอบพระคุณเด้อครับที่พบกันวันนี้ กับผมยินดีล้นจึงอวยพรในปีใหม่ ขอความสุขทรงให้ลุงป้าดอกหญ้าอา ตลอดลุงและนาน้องพี่ก็คือกันความสัมพันธ์ยังดีดังเดิมบ่ไม่มัง แม่นเจ้าทำการสร้างหน้าสวนนี่หัวไห้ ทั้งพ่อค้าแม่ขายก้อยไหลหลังเขาโหมเจ้าคู่สู่ทาง อย่าได้เขินขาดห่าง หัวไห้หน้าสวนให้ได้คนมาเต็มอ่างสางนี่ลุงป่า ปีสิไม้มันเข่าเงินค้ำให้แน่นอังสมใจหวังพี่น้องลุงป้าคู่สู่คน พันละนาตั้งแต่ตน จึงขออวยนี้ลงก่อนนำคำสอนมาจากกล่าวขานนิวานวาว กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ติดต่อห้อยตามเป็นกำลังแรงใจรัตนศิลป์อินตาไทยราชเด้อครับเด้อ ได้ยินข่าวว่า อีแม่มาเล่าประวัติ